สวัสดีครับ มาพบกับมารุยาม่าครับสวยๆครับ นี่สภาพเดิมสีเดิมครับปลอกดำครับรหัส 413 รุ่นใหม่ครับโปโลรุ่นใหม่หมดแล้วนะครับ ครับสภาพเครื่องอะไรสวยครับ ปล่อยสายไฟฟ้านะครับ แล้วก็เก็บสายไฟฟ้า ปล่อยสายใช้โยกปุ่มได้เลยนะครับ ครับสาย 8 มิลครับนิ่มๆครับสายญี่ปุ่น ครับอ่ะติดเครื่องให้ดู อันดับแรกครับ เปิดไปที่ on start ปั๊มจะไม่ทำงานนะตอนนี้ปั๊มไม่ทำงานนะครับเรายังไม่ได้ดันคันโยกนะครับอ้าวดันให้ดู นะครับ อันนี้เก็บสาย นะครับดันลงนะครับโยกลงเก็บสาย โยกขึ้นปล่อยสาย นะครับแต่สายจะปล่อยออกมาเอง ดันลงเก็บสาย นะครับญี่ปุ่นทำมาดีแล้วไม่ต้องห่วง อันนี้ถ้าเราโยกสวิตช์ขึ้นตัวนี้ยังไม่ทำงานนะครับ ใช้รีโมทได้นะแต่พอดีมันไม่มีรีโมทมานะมีสัญญาณ นะครับ อันนี้ปล่อยสาย โยกลงเก็บสาย นะครับ สายประมาณ100 เมตร นะครับ เก็บสาย อ้าวเราจะดันปั๊มนะครับปั๊มทำงานตรงนี้ pressure ครับ ใช้สายน้ำโบครับน้ำโบทิ้งตามปกติ แรงครับ ครับเป็นพายุเลย ชอบทักมาครับ